ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ เพิ่งชอบ <chuckles> ดูมาสักพักใหญ่ๆแล้ว
ดูครับดูหลายเรื่องเลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในรายการ World of Animation Series วันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับแอนิเมชันที่โด่งดังของค่าย MAPPA Let's go!
รู้จักค่ะ
อ๋อค่ายแม่ป้ารู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
มันไม่รู้จักเลยครับ
และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับค่าย MAPPA ค่ายแอนิเมชันยักษ์ใหญ่ที่ผลิตผลงานออกมาแล้วนับไม่ถ้วน อีกทั้งยังยังมีเรื่องไททันที่เป็นที่ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
รู้จักค่ะ
เออรู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
รู้จักครับชอบดูมากเลยครับผม
ที่เอเลนบุกไปที่เกาะสวรรค์นะคะ
ใจฉากที่รีวายต่อสู้อะค่ะที่ใช้เหมือนจะเป็นขวดเหล้าหรือเปล่าที่ส่องส่องดูศัตรูอะค่ะ
เอเรนถอดเสื้อแล้วใส่เสื้อคลุมค่ะ ค่ะ
เขาช่วยอามีนตอนที่โดนโดนระเบิดอะครับผมมันช่วยแบบให้ให้อามีนมาชีวิตอีกมามีชีวิตอีกรอบอะครับ
เรียกได้ว่าผลงานของค่าย MAPPA เป็นที่นิยมอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นไททัน จูจูสุ โคตรเซียนโรงเรียนพนัน บานาน่าฟิช โดโรโร และยังมีอีกหลายเรื่องที่เราไม่ได้พูดถึงค่ะ วันนี้นะคะเราจะหยิบยกเรื่อง Attack on Titan มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ ว่าด้วยเรื่องซีรีส์แอนิเมชัน Attack on Titan นะคะ เป็นแอนิเมชันสาย dark นะคะ ที่มีความรุนแรงสยองขวัญนะคะ แต่เด็ดๆเลยนะคะ ก็คือมันแบบจัดเต็มมากค่ะ ว่าด้วยเรื่องแอนิเมชันซีรีส์ Attack on Titan ผ่าพิภพไททัน สงครามระหว่างมนุษย์และไททัน ซึ่งมีมาถึง สาม ซีซั่น ในตอนนี้ได้เดินทางมาถึงบทสรุปสุดท้ายแล้ว ด้วยว่ามนุษย์ต้องเผชิญวิกฤตที่สุ่มเสี่ยงต่อการสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ เมื่อเหล่าไททันได้ออกอาละวาดจับมนุษย์กินเป็นอาหาร เรื่องราวการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่จึงได้เปิดฉากขึ้น เรียกได้ว่าเป็นแอนิเมชันสาย dark มีความรุนแรงสยองขวัญ มันจัดเต็มแบบสุดๆ นั่นก็คือความสนุก มีเนื้อหาที่ซับซ้อน ต้องตั้งใจดูเพราะถ้าพลาดหรือข้ามฉากใดไปอาจจะงงก็ได้ อีกเรื่องระวังตับพังกันด้วยนะ อย่าไปหลงรักตัวละครเชียว เพราะไม่ใช่แค่ความตาย แต่คุณอาจต้องจมดิ่งจนต้องเสียน้ำตาเลยล่ะค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบการรีวิวแอนิเมชันของค่าย Mappa ของเรานะคะ ถ้าอยากให้เรารีวิวแอนิเมชันของค่ายไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ และก็ขอบคุณที่ติดตามพวกเรามาจนถึงช่วงสุดท้ายค่ะ ขอบคุณค่ะ